น้องที่อยู่ม.4 ม.5 เป็นโอกาสทองของน้องนะครับ เพราะอะไร เพราะน้องเหลือเวลาเพียงแค่ 1 ปีที่จะต้องทำสิ่งนี้นะครับ พี่ขอแบ่งเป็นทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันครับ อย่างแรกครับ น้องต้องเตรียมเรื่องของผลงานการแข่งขันทำไมพี่ถึงต้องย้ำอันนี้ อันนี้นะครับต้องเตรียมเลยเพราะว่าหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเนี่ยเอาสิ่งนี้พิจารณาเป็นอันดับแรก ๆ เลยนะครับ อันที่2นะครับน้องก็ต้องเตรียมผลงานที่ตรงนะครับ เน้นย้ำว่าจะต้องตรงกับสิ่งที่คณะเขาต้องการ วันนี้นะครับน้องไปเปิดดูเลย ระเบียบการเขาบอกต้องการอะไรบ้างอย่างเช่น ต้องการคนที่เคยผ่านค่ายนั้นค่ายนี้เคยผ่านการฝึกงานที่นั่นที่นี่ หรือต้องการผลงานแบบไหนไปอ่านมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นช่วงนี้น้องก็เก็บผลงานไว้ซะนะครับ แล้วก็อย่างที่3ครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ นอกจากความเก่งแล้วนะครับ ก็คือต้องมีทักษะการทำงานที่โดดเด่นมากนะครับ เพราะอะไรเพราะเวลาที่เราเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วจบมาแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด และถ้าน้องทำได้ตั้งแต่วันนี้ทำได้ตั้งแต่ก่อนจะเข้ามหาลัยยังไงน้องเป็นคนที่มีโอกาสถูกเลือกมากที่สุดแน่นอนนะครับ3อย่างนี้นะครับสำคัญมากที่สุดนะครับฉะนั้นนะครับใครที่อยากได้คอนเทนต์เรื่องของการทำ portfolio นะครับนี่มาตรงนี้ มาอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับตรงที่หน้าช่องได้เลยนะครับนี่ก็จะมีคอนเทนต์มากมายเลยนะครับ สามารถเลื่อนดูได้นะครับว่าเอ้ยหัวข้อไหนเราสนใจนะครับ กดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับ